ตำน้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ กะปิ กะปิ
ตำกระเทียมก่อน ตำหอม ตำหอมขาว
แล้วอะไรใส่ลงไปมั่ง ใส่ไปตวยอ่ะ อ๋อ ตำพริกขี้หนู พริกแด้เนาะ ตำพริกแด้
นี่แม่ย่า แม่ย่าชอบเผ็ดนะเจ้า แม่ย่าก็จะใส่พริกเยอะหน่อย น้ำพริกกะปิแม่ย่าคงไม่เหมือนใคร เพราะว่าแม่ย่าจะเอากะปิใส่ใบตองแล้วก็ไปจี่ไฟก่อน
อ๋อ
ให้รสชาติมันออกมาให้มันมีกลิ่นหอม
ไปจี่ ไปจี่กะปิ
จี่กะปิ เอาพันใบตองเนี่ย เอาปันใบตองเนี่ยแล้วก็ไปจี่
อ๋อ
ถ้าไม่ปันตองเนี่ย ไฟมันจะไหม้ ไฟมันจะไหม้กะปิ ฮ้องไอ้เคนมาถ่าย มันบ่ลุกอะ
มันไม่เอาแล้ว เดี๋ยวสองตายายเลยจบละ เดี๋ยวเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องให้มันมาย่าแล้ว บอกให้มันเลิกเลย
สองตายายจัดการเองละ
เอ้ย ฮ้องตั้งนานแล้วมันไม่ลุก
โอ้ จ้องนี้ก็เป็นของเฮาแล้วเนาะ
ใส่ประมาณนั้นน่ะ เนี่ย กะปิที่แม่ย่าเอาปันตองแล้วไปจี่อ่ะ ก็ออกมาประมาณเนี้ย เนี่ยใบตอง
ดำ ดำคือลึเลยเนาะ
ไหนดำที่ไหนมันบ่ไหม้หรอ โอ้
อ๋อ นึกว่าดำคือ
ว่าไปเลยนี่
อย่างขี้แมวเลยอ่ะ โอ้ มีอะไรเนี่ย
กุ้ง
กุ้ง
มะแขว้งกุลา
กุ้ง กุ้ง กุ้งแดด กุ้งแห้ง กุ้งตากแดดเหรอ อันนี้มะเขือ
มะแข้ง โอ้ย
โอ้ มะแข้ง มะแข้งพวง มะแข้งพวง
นี่แม่ย่าก็จะเอากุ้ง เนี่ย
ใส่กุ้ง
20 บาทเนี่ย ลงไปตำก่อน
อันนี้มะเขือแจ้ เขือแจ้
มะเขือขาว แช่น้ำ มะเขือขาว มะเขือขาว แม่ย่าไม่ใส่อะ มะเขือแจ้
เอาไข่ใส่ด้วยเหรอ เอาไข่ใส่ตวยกะ
นี่จะเอาทอด
โอ้ ก็นึกว่าเอาไข่ใส่ตวยกะปิ
อันนี้มะเขือขาวนี่เขาบอกว่า ถ้าซอยไว้แล้วมันจะแล่จะดำ แต่แม่ย่า ย่าหันก็ ไม่มีแล่ไม่มีดำเลย เพราะแม่ย่าจะปาดเป็นตอนน้อยๆ เนาะ ตอนเล็กๆ แล้วก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือไว้ มันก็จะขาวโจโลเนี่ย เห็นไหม นี่เดี๋ยวแม่ย่าก็จะเอาซวกลงไปในนี้
น้ำพริกกะปิของแม่ย่า ใส่ไข่ด้วย
เปิ้นก็ว่าจะเอาทอด
ใส่ปลาทูด้วย โอ้ มีปลาทูด้วย
เฮ้ย โอ้ เรื่องเนี่ยของเรานี่
ฮู้กา ทำไมไม่ฮู้ล่ะ อ่ะ อีกหน่อยก็ฮู้แล้ว
เนี่ยสวก เดี๋ยวย่าจะขอใส่หัวใจมัน หัวใจสักนิด สักหนึ่งช้อน คงจะเผ็ด ใส่อีกนิดนึง เอา
ใส่แฟบไปหน่อย
นี่มะนาว มะนาวนี่ก็แม่ย่าจะใช้ประมาณหนึ่งลูก ถ้าไม่เปรี้ยวก็จะ ถ้าไม่ส้มก็จะมาใส่อีก ใส่ลงไป อันนี้สูตรแม่ย่านะเจ้า นี่คือสูตรแม่ย่า
สูตรแม่ย่า
แต่แม่ย่าเป็นคนที่ไม่มักหวานเนาะ แต่ถ้าจะให้เต็มสูตรเหมือนคนไทยกินอ่ะ ต้องใส่ไอ้น้ำตาลปี๊บ แต่แม่ย่าไม่มักหวาน นี่ก็จะใส่มะแขงลงไป แต่แม่ย่าจะไม่ตำนะมะแขงอ่ะ เพราะตำออกมาแล้วมันสีมันจะไม่สวย สีมันจะเละ
มะแขงพวงกัน มะแขงพวงเนี่ยเนาะ ภาษากลางเขา
เรียกกินนี่
ตำน้ำพริกกะปิ
เออ ไอ้ย่าถ่ายคลิปสองคน
เออ เนี่ย บ่ถูกลัก เอาเดี๋ยวถ่ายให้ป้อก่อนเนาะ ป้ออย่างเงี้ยนะ ป้อซ้อมนะ เออ แต่เป็นเอาไข่จากน้ำพริกกะปิน่ะ
จะโชว์ฝีมือจะหน่อยนี่เนาะ
โชว์ฝีมือ
ไอ้ยา จะพัฒนาเป็นเชฟแล้วครับ
เฮ้ย มาทำแค่นี้แล้ว บ่ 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 ใจไป
เออ
เนาะ
น้ำพริกกะปิ
กะปิ
ไอ้ล่าเปิ้นตำมาแล้วอะ มาคุย
โอ้ วันนี้เป็นคนภาคกลางนี่วันนี้แหละ เอ้ย มีข้าวหุงด้วยทุกคนครับ โอ้ ข้าวหุงเหรอ เออ โอ้ บ่จ้างหุงข้าวนี่นี่ โอ้ ถ้าเป็นไอ้เคนหุงนี่ซุ่มหม้อมันเนาะ นี่หุงบ่จ้างอะ หุงข้าวบ่ขึ้นนะนี่ ถ้าเป็นเปิ้นหุงอะ ล้นฝาหม้อไปอะ
เนี่ยมันลูกหมู แก่ตายแก่ผีอยู่หั่น
เออ อู้เล่นมาได้ นี่ครับ มีปลาทู อันนี้ใครจะ ของไอ้เคนนะนี่ปลาทูนี่ แน่
ไอ้ล่ะ มันบ่หันก้นมันเนี่ย
อันนี้ขนาดว่าจ้วยแล้วนะนี่นะ
ทอดไข่ สูตรนี้นะ น้ำพริกกะปิ สุดยอด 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 เออ ปุ้นเลยยังไง เจน้ำไปปุ้น เออ โอ้
อุ่นมาจากไหนมาเลย
มะเขือ มะเขือครับ มะเขือ
แถวน้ำ
ใส่พริก ใส่พริก
แถวน้ำสุราสักหน่อย
น้ำอีกเหรอ
น้ำสุราสักหน่อย
<laughs> นี่แม่ย่ากับเฮาก็แป๋งหน้าจริงจังกันแล้วนะครับ
เสียอารมณ์ตั้งเจ๊าแล้วแม่ย่า
เนี่ย
อย่างสูมันล้วนเนี่ย ละหื้อย่าได้ก็บ่เยียะ
จริงจังแชนแนลนะฮะ วันนี้
นี่แหละน้ำพริกกะปิแม่ย่าก็จะออกมาหน้าตาประมาณเนี้ยเจ้า
เนอะ วันนี้เราก็อยู่กับคนกรุงเทพนะ วันนี้เขากินอาหารภาคกลางกันนะฮะ
จะมีกุ้งมีหยังใส่ไปหมด
น้ำพริกกะปิ กุ้งนะฮะ กุ้งแดดเดียวใช่ไหมครับ
มะเขือนะผ่าเด้อ ผ่าโคบเด้อ
ไข่ ปลาทู นี่
อ่ะ สรรหามาหื้อแล้ว เยียะเลย
อันนี้
เสร็จแล้วบอก
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ ปู่
ฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
มะเขือหำม้า
มะเขือหำม้า อ๋อ อ๋อ มันเหมือนหำม้าใช่ไหมครับ ทำไมมันลูกเล็กจังเลยครับอันนี้ มันแค่นเหรอครับ อ๋อ มันแค่น จะทำยังไงครับมะเขือหำม้านี่
เดี๋ยวจะจุบไข่ทอด
โอ้ จะเอาจุบไข่ทอด อ๋อ
เนี่ยจะได้ครับ เนี่ยจะอีกอะ
ผ่าโขบเลย
ผ่าให้มันเป๋นได้โขบนะ
อ๋อ ผ่าโขบเลย
ถ้ามันบ่ออกมาโขบหัวคนน่ะจะแตก
อ๋อ ถ้ามัน เออ เดี๋ยว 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 เอาระดับน้ำมาวัดก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้โขบ
เออ แต่เนาะ
เดี๋ยวหัวแตก
แล้วเม็ดก็มีนี่ มีแต่ละเม็ดกันก็มาวัดผ่อ
ระวังหัวแตกนะครับ เอา ผมจะอยู่ไกลๆ ถ่ายให้อ่ะ เล่นงานกันเลยนะ <laughs> เล่นงานกันเองเลย
ก็จะเตรียมไปจุบ เนี่ย ไข่เนี่ย อ๋อ จะเอาจุบ มะเขือจุบ จุบมะเขือ
อันนี้มันแก่นน้อยนะครับ เราเลยหั่นเป็นตอนๆ แบบนี้ ปกติเราจะซอยเป็นแว่นๆ เนาะ
นี่มันลูกน้อย
อันนี้มันลูกน้อย
นี่แม่ย่าก็จะเตรียมไข่ ไข่เดี๋ยวมา
ไข่ลงไปเลย
จุบมะเขือเนี่ย
จะใช้ไข่ประมาณห้าฟอง
ใส่ไปห้าแก่น ห้าแก่น
ต่อมะเขือ
สามแก่น
สามหำ ห้าหำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
สาม
สามหำ ห้าเต๊อะ
อันนี้แม่ย่าก็จะไม่ใส่อะไรลงไปแล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือ ถ้ามันเหลือไม่นัก แม่ย่าก็จะเอาไข่มาเพิ่มอีก ใส่ลงไป แล้วก็จะปรุงผงรสดีกับชูรสนิดหน่อย มันก็จะไปทอด แล้วก็จะมากับน้ำพริกกะปิ
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ สะดุดตากับอันนี้มากเลย
อันนี้อะหยังก็ อะหยังอะไรเนี่ย อะไร ไอ้ อ๋อ ที่เขาเอามาขายอะ เมียงใต้อะ
อ๋อ หมากคิว
เออ นั่นแหละ หมากดอ
อ๋อ
เออ หมากสะดอ
สาบตึงเลย
เนี่ย โอ้ แม่ย่าชอบขนาดนี้ มัก มักหลาย แม่มากินกับน้ำพริกกะปิเนี่ย นี่ 50 บาทนะนี่นะ
โอ้ เพ้อๆ เลยเนาะ น้ำพริกกะปิก็โออยู่แล้วเนาะ กินกับไอ้
ไม่โอ น้ำพริกกะปิ อันนี้อีกเนาะ เพราะว่าแม่ย่าไอ้อันนี้แล้ว เอากะปิไปเผาไฟแล้ว ไปจี่แล้ว รับรองไม่เหม็น ไม่สาบ
นี่ฮะ
อันนี้แม่ย่าก็จะเตรียมเอามาชุบไข่ทอด
เตรียมน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นกัน อันนี้เราก็จะเอามะเขือหำม้าจุ่มลงไปในไข่อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็เราก็จะเอาลงไปทอด ตั้งน้ำมันให้เดือด แล้วก็เอามะเขือหำม้ากับชุบไข่ลงไปทอดเลย นี่ โอ้ น่าทานเหมือนกันนะครับเนี่ย อื้อหือ แม่ย่าบอกว่าแม่ย่าอยากกินน้ำพริกกะปิ คิดถึงบ้านที่กรุงเทพฯ สมัยนั้นตอนเกิดเป็นคนกรุงเทพฯ แล้วมาอยู่ภาคเหนือ นี่น้ำมันหมู น้ำมันหมู อันนี้เมนูอะไรครับต่อไปนี้
จะทอดไข่
ทอดไข่นะครับ
ไข่ตี้เหลือจากจุกมะเขือมาหน่อย มาหน่อยก็เอาเถอะ
นักอยู่ นักอะละ
เอาอัน
จัดนักอะ
ใส่ แต่เอาไข่มาเพิ่มแล้ว ใส่แต่ผงรสดี กับซีอิ๊วขาวหน่อย
เขาก็จะใส่ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว
เอาแล้ว
ใส่แล้ว
น้ำพริกกะปิอยู่ไหน
กินกับน้ำพริกกะปิมาได้นะ แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะน้ำพริกกะปิโคตรเค็มอยู่แล้ว
เค็มแหละ
แล้วก็ทอดไข่ธรรมดาทั่วไป
เอฟซีบอกว่า น้ำมันหมูบ่ดีนะแม่ แต่ตังเฮาว่า หมอบอกว่าน้ำมันหมูดี บ่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกัน คนหนึ่งว่าจะนึ่ง คนหนึ่งคนว่าจะนึ่ง เราไม่รู้ บอกน้ำมันหมูดี เราก็อุตส่าห์ไปซื้อมันหมูมาจืนไว้ ไปทำกับข้าว
เราก็เลยจืนไว้เลย จืนไว้หลายๆ เลย ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะฮะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับผมก็กินได้หมด ขอให้เป็นไข่ทอด จิ๊นทอด ปลาทอด <laughs> ฮากเลียดหมดนะฮะ <laughs> นี่น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับตอนนี้ เราจะใช้เป็นทัพพีนะครับ เราจะไม่ใช้ตะหลิวเหมือนที่อื่นนะครับ ใช่ไหม ใส่ไข่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะคนเลยนะครับ ทีนี้นะ เราก็จะคนเลยเนาะ
คนแหละ บ่คนแหละ
คนเลย
โอ้
คนเลย ไม่คนนะครับ ล้อเล่นนะฮะ ไม่คน ไม่คนนะครับ นี่วิธีการหมุนกระทะก็จะประมาณนี้ เทคนิคของแม่ย่า นี่หมุนกระทะนะฮะ นี่เขาก็จะปึ๊ดขึ้นมาแล้วก็เอาไข่ที่ยังไม่สุกที่เป็นน้ำอย่างนี้สอดลงไป นี่เทคนิค เทคนิคนะฮะ นี่ปุ๊บ เราก็จะเอาน้ำให้มันไหลลงไปอย่างนี้เลย นี่ ไข่มันก็จะไหลลงไป มันก็จะเป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆ นะครับ สุดยอดเลยนะฮะ นี่ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัว ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพลิกนะครับ แล้วก็เอา
เออ พลิกยังไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็จะพลิกแล้วก็จะเอาหม้อควบลงไปนะครับ <laughs> อ้าว เปลี่ยนใจนะฮะ ไม่ทำแล้วครับ กลัวไม่ได้ฮากเลียด <laughs> กลัวเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฮากเลียดเอานะ <laughs> ก็ใช้เป็นส้อมอย่างนี้ก็ได้
ไข่มันหนัก
ไข่มันหนักนะฮะ ถ้าไข่มันเบาก็จะทำอยู่นะ อันนี้ไข่มันหนักนะฮะ โอ้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ กลิ่นหอม หอมฟุ้งเลยนะฮะ นี่นะฮะ แม่ย่าโชว์ฝีมือในการพลิกไข่ อันนี้เขาเรียกว่าพลิกไข่ใช่ไหมครับ
โบ๊ะ พูดไม่ได้กินสักคนแล้ว ไม่ได้แดกแล้ว
ดูสีท่าแล้วเหมือนจะเผ็ดนะครับ เพราะมันคือพริกไข่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไข่ไก่นะ อันนี้คือพริกไข่นะ
ได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย
นะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เออ นะ ถ้าอีกรอบหนึ่งน่าจะไม่ได้กินแล้วนะครับ <laughs> อุ้ย นี่แหละครับที่มาของคำว่าสีเหลืองทอง โอ้ แม่ย่าชอบแบบกรอบๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่กรอบๆ แบบนี้นี่คือ
มันลำดี
ลำดีนะฮะ
พอแล้วนะ
โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เอาจานมาใส่นะครับ ตอนนี้
นี่ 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 เตรียมไปแล้ว
โอ้ย จะพลิกลงจานเลยนะครับ ดู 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 เอาอย่างนี้ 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 นี่ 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 พลิกแล้วโยนมา มา เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้ย เดี๋ยวไม่ได้กินแล้ว
หนึ่ง สอง เอา โยนมาเร็ว
โอ้ย
โอ้ ไม่โยนนะครับ <laughs> นี่ ง่ายๆ ง่ายๆ ไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ฮากเลียดเอานะ <laughs> เรียบร้อยครับ เสร็จไปสามเมนูแล้วนะครับวันนี้ นี่ เหลือแต่ปลาทูนะครับ นี่ อันนี้ก็มะเขือหำม้าชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอดนะฮะ นี่น้ำพริกกะปิ เหลือแต่ปลาทู ไข่ทอดได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ เขาเรียกว่าเป็นการเอาซ่อนแมงวันนะฮะ ไม่ให้แมงวันเห็นนะฮะ โอ้ ปิดฝาไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เอาปลาทูออกก่อน ปลาทูจะทอดแล้วนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเอาของกินซ่อนแมงวันนะฮะ นี่ลำดับต่อไปเราก็จะทอดปลาทู นี่ ผมใส่น้ำมันลงไปเลย
น้ำมันแม่ย่าจะไม่ใส่เยอะนะ
เอาตัวนี้ใส่ก่อน
ย่าจะทอดทีละสองตัว
อ้าว ทอดทีละสองตัวนะครับ ไฟเบาๆ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอปลาทูสุกอีกทีหนึ่งนะฮะ มาแล้ว ปลาทูเรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลยครับ สีเหลืองทองเลยนี่ เป็นยังไงบ้าง
ที่เก็บซ่อนแมงวัน
ฝีมือแม่ย่าครับ นี่ ดูครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน น่ากินไหมครับ นี่ นี่ไข่ทอดเหลืองๆ กรอบๆ น้ำพริกกะปินะฮะ ปลาทูทอด อันนี้ก็มะเขือยาวชุบไข่ทอดฮะ ไอ้มะแขว้งกุลานี่เราจะเอากินกับเหรอครับ อันนี้จะเอากินกับนะครับ แล้วก็นี่ ของโปรดแม่ย่าเลย ของภาคใต้ ใครรู้จักบ้างครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ มันเหม็นๆ นะครับ
สะดอ
อ๋อ สะดอ สะดอนะฮะ เขาเรียกสะดอใช่ไหมแม่ย่า สะดอนะครับ วันนี้ก็เป็นคนกรุงเทพอีกวันหนึ่งนะครับ ย้อนวัยเด็กแม่ย่านะ แม่ย่าเป็นคนกรุงเทพ นี่ เรียบร้อยครับ น่ากินไหมครับทุกคน มาแล้วครับ